กราบนมัสการพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์ที่เคารพยิ่งนะครับ ผมนพพล จรัสวิไกรกุลนะครับอายุห้าสิบเอ็ดปี บวรปฐมอโศกครับ ก็จะมากล่าวถึง พ่อท่านในวันอันสำคัญนี้นะครับ คือพ่อท่านเป็นผู้ ให้กำเนิดทางจิตวิญญาณผมอย่างแท้จริง ผมมาอยู่ที่นี่ได้ก็ เป็นเหตุ สำคัญก็คือพ่อท่าน ที่ฝัง ฝังราก ของพุทธ ไว้ในตัวผมนั่นคือโพชฌงค์เจ็ด มรรคองค์แปดซึ่งผม ถือปฏิบัติมาตลอดแล้วก็ คือแทบจะไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลยแค่โพชฌงค์เจ็ดกับมรรคองค์แปดผมก็สามารถ สู้กับกิเลสได้ทุกตัว แล้วผมก็ได้ มรรคผลอยู่ในระดับที่ว่า ผมพอใจ ในในชาตินี้ผมพอใจถือว่าผม ผมทำสำเร็จ ส่วนพ่อท่านเหนื่อยมากแล้ว ก็เห็นใจพ่อท่านนะครับที่ยังจะต้องช่วย ลูกๆต่อไป นะครับ ส่วน พ่อท่านจะอยู่หรือไม่อยู่ ผมก็จะเป็นคนหนึ่ง ที่จะช่วย บำรุง จะช่วยเป็นฟันเฟืองเหนื่อยฟันเฟืองหนึ่งของ บวรปฐมอโศกและชาวอโศกในการที่จะ พยายามทุกอย่างเพื่อที่จะค้ำจุน ชาวอโศกเราให้ ยั่งยืนต่อไป รอจนกว่าพ่อท่านจะกลับมาใหม่ครับผมนมัสการครับ
กราบนมัสการพ่อท่านพระโพธิรักษ์สุดเสียนเก้าสุดบูชายิ่งค่ะ ดิฉัน นางสาวต้นบุญจำชู เป็นเด็กวัดอยู่ที่บวรปฐมอโศก ปีนี้ครบรอบแปดสิบแปดปีปิตุบูชาพ่อครูนะคะ ลูกก็ตั้งใจว่า จะขอ ปฏิบัติ ด้วยการเพิ่มการฟังธรรมให้มากขึ้น แล้วก็จะเรียนรู้ หลักธรรมโดยเฉพาะปัญญาแปดให้เข้าใจหมั่นศึกษา เรียนรู้เพิ่มเติมให้มากขึ้นเพื่อจะได้ไปถึงทางพ้นทุกข์ให้ได้ และจะตามพ่อครูไปทุกๆชาติด้วยนะคะ ไม่ว่าจะลำบากขนาดไหนก็สู้ค่ะ สู้ๆค่ะ เอ
น้อมกราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์ค่ะ ดิฉันร้อยรุ้งไวยสุวรรณรายงานตัวจากบวรปฐมอโศกค่ะ ในวาระ แปดสิบแปด ปี พ่อครูสมณโพธิรักษ์นี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆจากลูกหนึ่งคนนี้ส่งเป็นกำลังใจให้พ่อครูมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกๆของพ่อครูทุกๆท่านเลยนะคะ ร่วมกันสืบสานงานศาสนาของพ่อครูให้เจริญก้าวหน้าไปอย่างที่ท่านตั้งปณิธานไว้นะคะ โดยตัวลูกเองนะคะ ในฐานะที่เป็นลูกเล็กๆคนหนึ่งก็จะก้าวเดินไปตามคำสอนของพ่อ แล้วก็จะปฏิบัติตัวให้เจริญรุดหน้ากว่านี้ค่ะ ก็ตั้งใจไว้ว่าจะอยู่ช่วยหมู่กลุ่ม เอาภาระหมู่กลุ่มให้มากขึ้นนะคะ เพื่อปฏิบัติบูชาให้พ่อครูค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการพ่อครูครับ ผมอุดมครับ ปีนี้ผมอายุ สี่สิบแล้วครับ ก็ มันก็อายุก็เยอะเนาะก็เหมือนจะโตขึ้นนะแต่ว่าที่ผ่านมาก็เหมือนตัวเองยังไม่โต ยังไม่ยังไม่โตยังไม่เจริญดีพอ ก็สิ่งที่ที่ที่มองตัวเองว่าเฮ้ยเราควรจะมีสาระให้มากกว่านี้ ควรจะเข้าหาสาระให้มากกว่านี้ อะไรที่มันดูเป็นเชิงโลกีเป็นเชิงของเด็กน้อยที่เป็นโลกีก็ควรจะลดให้ได้แล้ว ปีนี้ก็ภาวนาว่าจะทำตัวเข้าสู่สาระให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็จะช่วยงานของพ่อครูงานของชุมชน ให้ได้มากยิ่งยิ่งขึ้นครับผม
กราบนมัสการพ่อครูค่ะ ต้อยปลูกขวัญจากปฐมสงฆ์นะคะ กราบอาราธนาพ่อครูให้อยู่กับลูกไปนานๆ ส่วนลูกนะคะ ก็จะขอสารงานศาสนาที่ปฐมโศกนะคะ จะดูแลพี่น้องไม่ว่าจะนามสกุลอะไรก็แล้วแต่ที่มาอยู่ร่วมกันให้เขามีความสุขนะคะสำหรับตัวเองก็จะขอลดละตัวตนนะเป็นผู้ตามเป็นผู้ว่าง่ายนะคะ ใครที่ขอคำปรึกษาหรือมาให้ข้อคิดเราก็จะขอเวลานี้ให้กับเขาเพื่อความอยู่กันอย่างผาสุกค่ะ ก็ลูกก็จะขอตามพ่อไปทุกชาติทุกชาติค่ะกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพค่ะ
กราบนมัสการพ่อครูค่ะ ดิฉันสายดินชาวหินฟ้าปฐมอโศกนะคะ ก็ จะปฏิบัติบูชาพ่อครู จะเป็นเป็นลูกที่ไม่ดื้อค่ะ จะไม่ให้พ่อครูลำบากใจนะคะ ปฏิบัติตัวเองทั้งใจและกาย ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ แล้วก็จะทำงานที่พ่อครูส่งเสริมอะค่ะ คือทำกสิกรรมค่ะ ปลูกผักให้คนดีมีศีลได้รับประทาน นะคะ แล้วก็จะเป็นพี่น้องที่ดีต่อพี่น้องทุกคนนะคะ ค่ะ กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการพ่อครูค่ะ ดิฉันนฤมลโชคเนืองสกุล ได้เข้ามาอยู่ในวัดนี้ที่ปฐมอโศกนี่ได้สามปีกว่าแล้วค่ะ ก็เวลานี้รู้สึก เป็นห่วงสุขภาพท่าน ก็ไม่ช่วยอะไรก็ไม่ได้ แต่ว่าจะพยายามปฏิบัติตัวตาม ที่พ่อท่านสั่ง แล้วก็รู้สึก ภูมิใจที่ว่าท่านเสียสละให้พวกเราพวกลูกๆจริงๆ ก็ขอให้ท่านดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หวังว่าท่านจะแข็งแรงมากๆค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทำมัน ทุกคนปฏิบัติดีทุกคนเลยค่ะ ขอให้ท่านมีความ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับนมัสการพ่อท่านสำนักโพธิรักษ์ผมนะไม้ภูสายทาน Boonniyom นะครับอยู่ปฐมอโศก ก็ สำหรับงานนี้นะครับของพ่อครูนะหรือว่าพ่อท่านผมนี่จะถนัดพ่อท่านนะฮะเพราะผมเป็นคนใต้ ถนัดเรียกพ่อท่านมากกว่า ก็จะขอการที่จะทำอะไรให้พ่อท่านเนี่ย ผมก็จะคงจะเป็นลักษณะของศีลนะฮะเพราะว่าสมัยนี้คนเนี่ยมาถือศีลนี่คงจะหายากมาก ส่วนผมนี่แม้จะยังไม่เก่งเพราะอยู่อโศกมาแค่สิบกว่าปีเองยังถือว่ายังน้อย ยังไม่เก่งเท่าไหร่ในการปฏิบัติแต่ก็จะพยายามให้อยู่ในศีลในธรรม ผมว่าศีลเนี่ย มันสามารถที่จะทำให้โลกเราน่าอยู่ได้ถ้าหากเรามีศีลนะ ผมก็คงจะ ศีลนี่แหละฮะที่จะทำให้พ่อท่านเนี่ย ได้เห็นลูกๆได้อยู่ในศีลในธรรมตามที่พ่อท่านได้ กล่าวเอาไว้ แค่นี้ครับผม
ก็การ ได้เห็นพ่อท่านได้ทำอะไรเพื่อพวกเรานะพ่อท่านต้อง ต้องฝืนฉันอาหารเพื่อพวกเราต้องฝืนสังขารอยู่เพื่อพวกเรา ก็รู้สึกรู้สึกประทับใจพ่อท่านมากเลยเห็นความความตั้งใจที่พ่อท่านจะทำเพื่อพวกเราเพื่อมวลมนุษยชาติ ก็รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณพ่อท่านมากเลย สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือก็คือเราจะต้องทำตัวให้ดีๆอ่ะเพื่อไม่ให้พ่อท่านจะต้องมาเสียเวลากับพวกเราจนเกินไป สิ่งที่ตั้งใจก็คือเราก็จะต้อง อะไรไม่ไปเปิดศึกกับใครไม่ไปทำสงครามกับใครพยายามสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในใจเรา แล้วก็รักษา สัมพันธภาพกับกับพี่น้องเรานะคะเพื่อให้เกิดความสามัคคีเพื่อให้เกิดความสุขสงบในหมู่กลุ่มของพวกเรานะคะ
กราบนมัสการพ่อท่านค่ะ ดิฉันบัวเพ็ญชาวหินฟ้า อ่าเป็นชาวชุมชนปฐมอโศกค่ะ ดิฉันอยากจะ พูดกับพ่อท่านว่า ดิฉัน เอ่ออยากเป็นบุคคลที่ เหมือนเหมือนเพลง ฟากฟ้าฝั่งฝันของพ่อท่านนะคะ ดิฉันอยากเป็น คนคนหนึ่งในเพลงนั้นค่ะ ดิฉันอยู่ปฐมอโศกเนี่ยดิฉันรู้สึกว่าเป็นบ้านที่พ่อสร้างให้ ดิฉันก็อยู่อย่างมีความสุขค่ะแล้วก็ จะบำเพ็ญ การดูจิตดูใจ ดูเวทนา แล้วก็จะพยายามทำตนเองให้รู้สึกตัวอยู่เสมอค่ะ
แปดสิบแปด ปีโพธิบูชาค่ะ ห้าสิบสอง ปีที่โพไซได้คุ้มเกล้า สุขนานเนาร่มเย็นเห็นมรรคผล สัทธธรรมได้ตราไว้ในสกล ซึ้งกมลในพระคุณหนุนนำมา ปวงลูกๆจะรวมพลังเข็นกงล้อ เพื่อสืบต่ออายุพระศาสนา อีกสาธารณโภคีที่พ่อสถาปนา จะรักษาเชิดชูไว้ได้พันปี จะซื่อตรงคงมั่นในอนุศาสตร์ จะเพิ่มพูนอริยชาติฌานวิถี จะกว้างเกื้อเอื้อสร้างทางอารี ทั้งเอกีภาวะจะดำรง ด้วยกำลังแห่งปัญญาที่ตื่นรู้ ที่พ่อครูเขี้ยวกรำพร่ำสอนส่ง และสำนึกพระคุณท่านมั่นยืนยง ร่วมหนุนส่งพ่อไปให้สุดทาง ลูกขอเป็นเม็ดทรายที่ทอดถม ทางอุดมที่พ่อก้าวเฝ้าสืบสร้าง กี่ภพชาติจะแทนคุณหนุนทุกทาง ยังเพียรย่างตามทางพ่อทุกชาติไป หวังพ่อครูเป็นสุขสารสำราญยิ่ง อยู่เป็นมิ่งร่มโพทองงามผ่องใส แปดสิบแปด ปีโพธิกิจรวมจิตใจ ขอพ่อไซสุขสรานนิรันดร์เทิน น้อมกราบนมัสการด้วยจิตเคารพบูชายิ่งจากลูกใบพุธอโศกตระกูลค่ะ